ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้กลับมา stream กันอีกแล้วไม่ stream หายหัวกันไปนานเลย วันนี้ผมไม่พูดเยอะนะเจ็บคอ เฮ้ย มันเพิ่งจะรีแรงไปกี่วันวะ <coughs> สักครู่นะครับผม วันนี้วันที่18เมื่อรีแรงไปวันที่16นะครับผม เยอะ อย่าลืด ส่วนใหญ่แล้วให้ผมเดาส่วนใหญ่คนจะมาดูย้อนหลังกันมากกว่านะครับ มันจะมีอยู่คลิปนึงที่ผม stream ไปอะ เหมือนไมค์มันช็อตทั้งไอ้นั่นเลยผมก็เลยลบคลิปออกไปแล้วนะครับผม นี่โอเวอร์สาขาใหม่นะสาขา3เพิ่งจะมีนะครับผม เยอะ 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 วันนี้ผมไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วนะไป test มือซีซีกันนอน เฮ้ เฮ้ ขี้เกียจเล่น M500 ครับ ไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวดีขึ้นหัวมาได้ เฮ้ เฮ้ นี่ผมเพิ่งไม่ ประเด็นคือเพิ่งไอ้นั้นไง หัว ขอหัวเม็ดนึง ขอหัวเม็ดนึง โอ้โหโดลาร์นะครับก็ดูเอา หัว2 เม็ดอะไม่แตกก็ดูเอาละครับ ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะโชว์เอ็มไม่อยากจะโชว์ดิเซอร์นะครับแต่เด็กมันร้อง เฮ้ย วันนี้มาลอง test stream ดูนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะครับ อาจจะช่วงเช้าช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนะครับผม อุ้ยโอ้โหอัดตัวสมเพศ อุ้ยขอโทษลากัน โทษทีลากัน อ้าว อีเวน โอ้โห อุ้ยหัวสองไม่แตกยังไงครับเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนฮัลโหล เพื่อน โหเน็ต ping เน็ต ping ครับเน็ต ping เน็ต ping อะไรครับเนี่ย Help me Thank you สุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด ดึงหัวไม่แตกอ่ะก็ดูเอาละกัน เล่นลิ้นอีนี่เล่นลิ้น หัวโอ้โหไม่แตกครับก็ดูเอา โอ้โหเกินไปคนเราบางที ไม่มีเกาะครับไม่อยากจะพูดเยอะ มันไม่ได้มันไม่ใช่ดีเซลกับ M500 บอกเลย MP5 ใครก็ได้ครับ เฮ้เอ๊ะ นาทีนี้ประเทศไทยใครก็ได้ หุย หัวไม่แตกอ่ะเอ้ยแตกแล้วแตกแล้ว อุ้ยไม่อยากจับเลยอ่ะบาเลตโอ้โหไม่สมเพช เจอตัวแล้วเข้าหัวนัดนึง เล่นลิ้นไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้สัตว์เล่นลิ้นอุ๊ยขอโทษละกันนะขออภัยในคำหยาบละกัน ผมมาแค่ลอง test stream นะครับไม่ได้มา stream แบบจริงจัง วันนี้ติดธุระครับมา stream มาล่องเชิงล่องเชิง กูไม่เล่นหรอกสไนอ่ะถือไปงั้นแหละ ห้าวจริงเพื่อนอ่ะ ขอ damage หน่อยละกัน อุ้ยเจ็บหนะเจ็บหนะ กูไม่สับด้วย อุ้ยดาวละกัน มันแหลกอ่ะ อุ้ยกูโดนลัด เรียบร้อยไม่ต้องยิงลูกน้องยิงให้ กูไม่ได้ยิงเฮียอะไรเลยกระเป๋า เย็ดหมา เยอะ เยอะ เย้เย้เย้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะจ๊ะบายจ้า บ๊ายบาย